สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ จี จี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรสามตัวเด่นแล้วก็สูตรเม็ดเดียว วันที่สามเดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับผมเมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นหวยฮานอยปกตินะ มาแค่หน่อยเดียวเองเนาะ เป็นปกติเข้า สี่แปด นะ สำหรับวันนี้ก็ วันนี้ก็จะไปให้ไวเลยนะถ้าพี่ๆไม่ทันก็แคปจอไปได้เลยเนาะ หวยฮานอยก็จะมาเริ่มจากหวยฮานอยแรกกันเลยเป็นหวยฮานอยพิเศษนะ พิเศษผมได้เด่นเก้าศูนย์สี่นะ เด่นเก้าศูนย์สี่เอาเก้ากับศูนย์เป็นตัวเด่น เก้ากับศูนย์เป็นตัวเด่นมาจากผู้ที่สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด หกแล้วก็ อ่ะสองแล้วกันนะ พิเศษนะ เอาเก้ากับศูนย์เป็นตัวเด่นจากผู้ที่สี่ เจ็ด สอง หกได้เลยนะ สำหรับนอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นอ่าหวยฮานอยปกติ หวยฮานอยปกติก็เหมือนกันเลยได้ได้เด่นสามตัว <coughs> เก้าศูนย์สี่เอาเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์เป็นตัวเด่นมาจับคู่ที่สี่ สี่ <coughs> ห้า เอาเก้ากับศูนย์นะครับมาจับคู่กับสี่ ห้า หก เจ็ดได้เลยนะ <coughs> เก้ากับศูนย์จับคู่กับสี่ ห้า หก เจ็ดเนาะ หวยฮานอยนะครับปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี หวยฮานอย วี ไอ พี ได้เด่นได้เด่น เก้าสี่ศูนย์นะครับเอา เอาเก้ากับศูนย์นะครับเป็นตัวเด่นนะมาจับคู่กับสี่ จับคู่กับสี่ เจ็ด สาม แล้วก็หกได้เลยนะ นะเอาเก้ากับศูนย์มาจับคู่กับสี่ เจ็ด หก สามได้เลยเนาะสำหรับ วี ไอ พี นะครับนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น สูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ก็สลบเลย อืมเมื่อวานนี้ผมให้สามนะไม่มีสามมาเลยเนาะ มาแก้มือใหม่นะครับสำหรับเม็ดเดียว เม็ดเดียววันนี้ก็จะเป็นเก้าละกันนะเอาเก้านะ สามฮานอยเอาเก้านะครับนะตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมีเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าสามแล้วก็เก้า อ่าหกเจ็ดสี่สามสี่หางถูกแล้ว ครบแล้ว เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าสี่แล้วก็เก้าสาม อ่ะนี่แหละทุกคนนะสำหรับฮานอยนะ สูตรสามตัวเด่นแล้วก็เม็ดเดียวก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ